สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมีคลิปความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมาฝากชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลและก็ราศีกุมนะคะ ประจำปักหลังมีนาคม 16 ถึง 31 มีนาคมนะคะ สำหรับหลาย ๆ ท่านที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ไม่มั่นใจว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป จริง ๆ ส่วนใหญ่หลาย ๆ ท่านความไม่ชัดเจนเนี่ยมันมักจะเป็นจุดที่เหมือนกับว่าอาจจะเริ่มมีห่างๆกันแล้วนะคะ หลาย ๆ ท่าน มันเหมือนกับว่าไม่ได้ใกล้ชิดกันเหมือนเดิมนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในใจของแต่ละฝ่ายนะคะ ยังไม่มั่นใจว่าจะเอายังไงดีก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อาจจะไม่ตรงกับชาวธาตุลมทุกคนนะคะ เพราะเป็นการเปิดไพ่โดยรวมไม่ใช่การเปิดไพ่ส่วนตัว ดังนั้นก็รับชมเป็นแนวทางนะคะนำบางสิ่งบางอย่างไปปรับใช้กับสถานการณ์จริงของเรานะคะสำหรับชาวธาตุลมเมถุนตุลและก็ราศีกุมนะคะ เรามาดูนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันก่อนนะคะ ที่บอกว่าไม่ชัดเจนน่ะมันไม่ชัดเจนยังไงนะคะสำหรับชาวธาตุลม ราชินีเหรียญนะคะ8เหรียญนะไพ่ทั้ง2ใบบ่งบอกถึงความนิ่งเลยนะคะ9เหรียญ10ไม้ ไม่ไปไหนมาไหนเลยนะคะ ในตอนนี้ต่างฝ่ายต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ต่างฝ่ายต่างมีชีวิตส่วนตัวของตัวเอง แล้วก็อยู่กับตัวเองแบบสบายใจมากด้วยนะคะ มันเหมือนกับว่า ยังไม่ได้เลิกไม่ได้หนีหายไปไหนนะคะ แต่เพียงแต่ว่าณตอนนี้มันไม่สามารถมันมีปัญหาบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะผลักดันความสัมพันธ์ให้มันไปต่อได้นะคะ10ไม้เนี่ยปัญหานะคะไม่สามารถจะผลักดันไปได้มันมีปัญหาบางอย่าง อาจจะได้พยายามกันมาครั้งหนึ่งแล้วนะคะแต่อาจจะด้วยปัญหาที่แตกต่างกันไปในแต่ละท่านแต่ละคู่นะคะบางท่านแตกต่างกันในเรื่องของเวลาในการทำงานต่างฝ่ายต่างทำงานเยอะนะคะไม่มีเวลาให้กันหรือเปล่านะคะแต่ทีเนี้ยพอมาพูดมาคุยกันแล้วก็มันเหมือนกับว่า มันไปต่อได้ยากนะคะมันไปต่อได้ยากอาจจะด้วยเป้าหมายที่แตกต่างกันไหมหรือยังไงก็ตามแต่นะคะณตอนนี้มันมาถึงจุดที่ว่าคุณอยู่กับตัวเองคุณรู้สึกว่าคุณก็มีความสุขดีในระดับหนึ่งเขามีอิสระเขาก็มีความสุขดีในระดับหนึ่งมันเหมือนกับว่าตอนนี้ต่างฝ่ายต่างพอใจในสถานการณ์ตรงนี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใกล้ชิดกันเหมือนเดิมไม่ได้หวานชื่นนะคะแต่ก็เหมือนกับก็รอดูกันไปว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปประมาณเนี้ยความมั่นคงนะคะที่มีต่อความสัมพันธ์ก็ยังมีอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะคุณผิดหวังคุณเสียใจคุณอาจจะไปรับรู้เรื่องราวบางอย่างหรือล่าสุดอาจจะมีการพูดมีการคุยในเรื่องความสัมพันธ์แล้วก็อาจจะทำให้มีระยะห่างเกิดขึ้นนะคะมีการพูดคุยไม่เข้าใจกันนะมีการทะเลาะเบาะแว้งนะคะด้วยเรื่องที่อาจจะแตกต่างกันออกไปแต่ทีเนี้ยมันเหมือนกับว่าพอต่างฝ่ายต่างแยกกันแล้วแต่ว่าความรู้สึกดีๆยังมีให้กันอยู่ก็เลย เหมือนกับว่ารอการปรับความเข้าใจไหมนะคะรอการปรับความเข้าใจรอที่ว่าจะได้รับโอกาสที่ดีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะได้พูดได้คุยได้พยายามที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นมันเหมือนกับว่าก็มีความหวังอยู่นะคะว่ามันจะดีขึ้น เพราะว่าความรู้สึกดีอ่ะคุณสองคนยังมีให้กันอยู่นะคะถึงแม้ว่าบางทีมันอาจจะยังไม่มีแน่นอนมีอะไรแน่นอนแล้วมันเหมือนกับว่าบางทีอาจจะไม่เท่ากันด้วยนะคะอันนี้สำคัญนะจริงๆพอมี6เหรียญขึ้นมาทีไรอ่ะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าบางทีระหว่างคนสองคนนะมันอาจจะมีความไม่เท่าเทียมกันบางอย่างเช่นความไม่เท่าเทียมที่ทำให้เกิดปัญหาอาจจะเป็นในเรื่องของฐานะ คือด้วยฐานะที่ต่างกันเนี่ยมันจะทำให้ ต่างฝ่ายต่างต้องแบบว่า คือคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะใช้ว่าคือมันต้องมุ่งมั่นในเรื่องทำมาหากินค่อนข้างเยอะฐานะต่างกันมากๆต่างกันเล็กน้อยไม่นับนะคะต่างกันมากๆมันมีผลในเรื่องความรู้สึกมีผลในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันมีผลในเรื่องของความมั่นอกมั่นใจในความสัมพันธ์หรือจะเป็นความแตกต่าง ความไม่เท่าเทียมกันในเรื่องของความรักความเอาใจใส่นะคะใครคนนึงรู้สึกว่าตัวเองทุ่มเทเรื่องความสัมพันธ์เยอะทุ่มเทการเอาใจใส่การดูแลอีกฝ่ายนึงแต่อีกฝ่ายนึงเหมือนกับทำไมดูแลเราน้อยไม่ค่อยสนใจเราเลยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีปัญหาขึ้นในใจแล้วแล้วบางครั้งอาจจะทะเลาะกันด้วยเรื่องอื่นด้วยซ้ำแต่ว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันเหมือนมันกัดกินอยู่ในใจเราอยู่แล้วมันเหมือนเราตั้งธงไว้แล้วว่ามันไม่แน่นอนนะมันไม่เหมือนเดิมนะหรือบางทีมันอาจจะบ่งบอกถึงความรักที่เรามีให้เขากับความรักที่เขามีให้เราตอนนี้นะคะไม่เท่ากันแล้วตอนแรกมันอาจจะเท่ากันนะเรารักเขาร้อยเขารักเราร้อยนะคะตอนนี้มันอาจจะไม่เท่าเดิมแล้วเพราะใครบางคนอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วก็พยายามมากเกินไปในความสัมพันธ์แล้วมันผลลัพธ์ที่ได้มามันไม่ใช่อย่างที่คิดอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะแต่โดยรวมแล้วที่มันไม่ชัดเจนคือ ต่างฝ่ายตอนนี้มันเหมือนกับว่าห่างกันมันน่าจะดีกว่ากลับมาแบบเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้เรานิ่งเขานิ่งแล้วก็ต่างฝ่ายต่างก็ความเครียดความกดดันน้อยลงแล้วนะคะต่างฝ่ายต่างนิ่งแล้วที่รออยู่ว่าเมื่อไหร่จะได้มีความชัดเจนเมื่อไหร่จะได้คุยกันนะคะ มาดูความรู้สึกของคุณนะคะที่มีต่อเขานะคะ ที่มีต่อเขาที่มีต่อความสัมพันธ์นะคะ ราชินีดาบ The Fool และ The Star นะคะ ทีนี้มาดูความรู้สึกของเขานะคะ ขอ shuffle ไพ่ใหม่ โอเคความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณและที่มีต่อความสัมพันธ์นะคะ Temperance ราชาถ้วยแล้วก็ เด็กถือดาบนะคะ คือต้องบอกว่าไพ่อาจจะสลับกันได้นะคะ ลองพิจารณาเรื่องราวดูก่อนนะคะ ในส่วนของคุณเองนะคะ มีทั้ง The Fool มีทั้ง The Star เนี่ย ไพ่2ใบเป็นไพ่ของคนโสด เป็นไพ่ของคนที่มีความสุขอยู่กับตัวเอง มีความสุขที่ได้เป็นอิสระนะคะ แล้วก็ผ่อนคลายมากขึ้นแล้วนะคะ สบายใจมากขึ้น มันเหมือนกับว่า ตอนนี้อาจจะรอความชัดเจนอยู่นะคะ มีราชินีดาบ รอความชัดเจนอยู่นิ่งๆ อาจจะไม่ได้กดดันอีกฝ่ายหนึ่งมากเท่าที่ควร ซึ่งก่อนหน้านั้นอาจจะผ่านการกดดันมาแล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้เริ่มนิ่งๆแล้ว เริ่มแบบว่าแล้วแต่เธอก็แล้วกันนะ ตอนนี้ฉันก็ใช้ชีวิตเหมือนกึ่งโสดกึ่งมีแฟนแล้วล่ะนะคะ อยากทำอะไรก็ทำ อยากไปไหนกับเพื่อนก็ไปนะ มีชีวิตอยู่กับตัวเองนะ อยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อน ค่อนข้างสุขสบายใจดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ก็ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะคะ ไปต่อไม่ไหวก็จะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะ รอความชัดเจนอย่างเดียวเลยนะคะ ทีนี้ในส่วนของแฟนคุณล่ะนะคะ มี Temperance มีอัศวินถ้วย มีเด็กถือดาบนะคะ เมื่อกี้ลืมพูด ชาวธาตุลมนะ คุณอาจจะคุยกับใครได้บ้างนะคะ อาจจะเป็นพฤษภกันหรือมังกรนะคะ แล้วก็อาจจะมีกรกฎพิจิกหรือมีนนะคะ ราศีกุมก็มา ธาตุลมเช่นเดียวกันก็มานะคะ เมถุนก็เด่นนะคะ เด่นเด่นก็มีกุมมีเมถุน ไม่ใช่เมถุนค่ะ ขออภัยค่ะ ราศีธนูนะคะ เด่นเด่นนี่คือธนูกับราศีกุมนะคะ ทีนี้ต้องบอกว่าในส่วนของแฟนคุณนะคะ เขาเองเขาก็มีความวุ่นวายใจอยู่นะคะ แต่ความลังเลก็สูงมากนะ ซึ่ง คุณสองคนนะคะ ด้วยปัญหาที่มันเกิดขึ้น อย่างที่บอกว่ามันอาจจะเกิดจากหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ซึ่งโอเคละมันเกิดไปแล้วก็ขอให้มองผ่านไปเนี่ย มองว่าเนี่ยเมื่อไหร่มันจะมีการแก้ไขปัญหานะคะ แฟนของคุณตอนนี้มันเหมือนกับว่าเขาเองเขาอยากพูดเขาอยากคุยนะคะ อยากที่จะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันชัดเจน ความวุ่นวายใจของเขานะคะ อาจจะสูสีกันกับคุณแหละ เขาก็รอดูสถานการณ์อยู่ว่าจะได้คุยได้เคลียร์เมื่อไหร่นะคะ ของคุณมีราชินีดาบของเขามีเด็กถือดาบนะ ก็บ่งบอกถึงความวุ่นวายใจเนาะ เขาก็พยายามที่จะให้ได้มาซึ่งคำตอบซึ่งความชัดเจนเหมือนกัน แต่ทีนี้มันมี Temperance ขึ้นมา Temperance บ่งบอกถึงความลังเล บ่งบอกถึงคนที่ยังไม่พร้อมจะตัดสินใจ ยังไม่มีคำตอบให้กับตัวเขาเองนะคะ แต่ว่ายังรู้สึกดีกับคุณไหมแน่นอนว่าเขายังรู้สึกดีกับคุณ รู้สึกดีกับความสัมพันธ์ แล้วเขาก็รู้ว่าคุณเองคุณก็ยังรู้สึกดีกับเขา แต่เพียงแต่ว่าไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นจะแก้ยังไงจะทำยังไง ตอนนี้เขายังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนะคะ ปัญหาอยู่ตรง Temperance นี่แหละค่ะ มันยัง เขายังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจอะไรนะคะอย่างที่บอกว่ามันหรือเขาคิดว่าเอ๊ะคุณสองคนมีความต่างกันมากเกินไปหรือเปล่ามันจะปรับเข้าหากันไม่ได้หรือยังไงหรือบางทีมันอาจจะบ่งบอกถึงว่าเขาอาจจะคิดว่าเรายังไม่ใช่สักเท่าไหร่หรือเปล่ายังไม่ถูกใจเขาสักเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยนะคะหรือเขาอาจจะคิดว่ามีคนอื่นที่ดีกว่านี้ไหมนะอันนี้ก็ต้องแล้วแต่เขาแล้วล่ะนะคะแต่ว่ามันบ่งบอกถึงความลังเลที่ค่อนข้างชัดเจนและความที่ไม่กล้าตัดสินใจด้วยนะคะบางทีลึกๆเขาอาจจะมีคำตอบก็ได้แต่เขาไม่กล้าจะตัดสินใจ นะทีนี้มาดูกันว่าแล้วปักหลังมีนาคมนะคะจะเป็นอย่างไร ได้1ถ้วยค่ะ1ถ้วย1เหรียญ The Hierophant นะคะมองว่าเป็นโอกาสดีมากๆเลยนะคะระหว่างคุณ2คน1ถ้วย1เหรียญ The Hierophant บ่งบอกถึงว่ามีโอกาสสูงมากที่ปักหลังมีนาคมนะคะต่างฝ่ายอาจจะต่างได้ข้อสรุปที่ชัดเจนแล้ว The Hierophant เป็นไพ่พระเป็นไพ่ของคนที่เข้าอกเข้าใจในหลายสิ่งหลายอย่างเข้าอกเข้าใจในความสัมพันธ์ตามที่มันเป็นจริงนะคะไม่ว่าจะมีข้อสรุปหรือไม่ก็ตามแต่นะคะ1ถ้วย1เหรียญอาจจะบ่งบอกถึงการกลับมาพูดมาคุยบ่งบอกถึงการกลับมาปรับความเข้าใจบ่งบอกถึงการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งเริ่มตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะคะซึ่งจะไปต่อได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับคนสองคนว่ามีความเข้าใจกันดีมากน้อยแค่ไหนแล้วก็จะปรับตัวเข้าหากันได้อีกหรือไม่นะคะมองว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะแต่ทีเนี้ยมันก็จะมีประเด็นอยู่นะคะด้วยความที่เป็นไพ่พระเนี่ย มันอาจจะไม่ได้โดดเด่นในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะแต่มันเหมือนกับว่ามันจะทำให้คุณกับแฟนคุณนะคะเรียกได้ว่ารู้แจ้งในความสัมพันธ์ของคุณเองว่าปัญหามันเกิดจากอะไรจะมีวิธีแก้ไขอย่างไรเราจะกลับมาให้เป็นเหมือนเดิมได้อย่างไรประมาณเนี้ยทีนี้ก็ต้องลุ้นกันว่าไอ้ความเข้าอกเข้าใจที่จะได้ปรับความเข้าใจกัน อย่างน้อยนะคะมันจะทำให้คุณพอใจมันทำให้คุณมีความสุขมันจะทำให้คุณมีคำตอบที่คุณต้องการนะคะแต่ไอ้คำตอบที่คุณต้องการเนี่ยมันอาจจะหมายถึงว่าการได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งได้กลับมาคบกันเหมือนเดิมก็เป็นไปได้เริ่มต้นกันใหม่หรือคำตอบที่ต้องการความชัดเจนที่ได้อาจจะบ่งบอกถึงว่าต่างฝ่ายต่างเริ่มต้นชีวิตใหม่ต่างฝ่ายต่างไปใช้ชีวิตใหม่ยอมรับความเป็นจริงว่ามันไปต่อไม่ได้อันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะอยู่ที่รายละเอียดปัญหาของชาวธาตุลมแต่ละท่านด้วยนะคะ โอเคขอไพ่สรุปหน่อยค่ะ ไพ่สรุปเด็กถือถ้วยมีความรู้สึกเหมือนกับว่า อาจจะน่าจะได้เริ่มมาพูดคุยกันรู้สึกดีๆอีกครั้งหนึ่งเด็กถือถ้วยเป็นไพ่ที่ดีนะคะถึงแม้ว่ามันจะยังไม่มีอะไรแน่นอนนะคะอย่างที่บอกว่า1ถ้วย1เหรียญหรือแม้กระทั่งเด็กถือถ้วยไพ่ทั้ง3ใบเป็นไพ่ที่มีความหมายที่ดีเป็นไพ่ที่มีความหมายที่เราก็ต้องมองในทิศทางที่มันเป็นบวกคุณจะสบายใจคุณจะรู้สึกว่าคุณพออกพอใจมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะอาจจะได้มาเริ่มต้นพูดคุยกันแต่ว่าจะไปต่อได้มากน้อยแค่ไหนอย่าลืมนะคะมันอยู่ที่คุณสองคนว่า คุณจะได้มาปรับความเข้าใจกันนะคะ อย่าทะเลาะเพิ่ม อย่าทะเลาะซ้ำให้ความเข้าอกเข้าใจกันให้มากที่สุด พยายามเข้าใจเขาและให้เขาเข้าใจเรา พูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะคะ แล้วก็ ข้อดีข้อเสียนะคะของแต่ละฝ่ายนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหาระหว่างคุณสองคนที่ทำให้มันเกิดวันนี้มีปัญหาวันนี้ขึ้นมา ต้องแก้ให้ได้นะคะ ต้องพยายามปรับตัวเข้าหากันอีกนะคะ โดยรวมแล้วนะคะ ปักหลังมีนาคมมองว่าชาวธาตุลม คุณอาจจะได้พูดได้คุยและได้คำตอบที่ต้องการ มีความชัดเจนมากขึ้นในระดับหนึ่งนะคะ แม้เราจะคาดเดาอนาคตได้ยากลำบาก เพราะว่าไพ่ทั้ง3ใบที่ขึ้นมาเป็นไพ่ของการเริ่มต้นนะคะ แต่ว่าเราจะรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็จะดีขึ้นแน่นอนนะคะสำหรับชาวธาตุลมเป็นกำลังใจให้เลยค่ะแหมนานๆจะเปิดไพ่ได้ดีนะคะ <laughs> ส่วนใหญ่เปิดออกมาแบบว่าโอ๊ยตายพูดลำบาก เอาเป็นว่านะคะดีใจด้วยแล้วก็ต้องพยายามที่จะ หลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งเพิ่มเติมนะคะระงับสติอารมณ์ให้ดีๆคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะคะชาวธาตุลมโอกาสหน้านะคะปักแรกเมษายนค่อยกลับมาพบกันใหม่วันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ